มุมแดงครับ นี่จากอำเภอน้ำยืนครับแต่ว่ามาซ้อมที่วาวลินชำราบครับ น้ำเงินนี่ดีกรีแชมป์ เวทีมวยเทศบาลจานแสนชัยครับ อัญมณีครับ นี่ก็ รวมบันทึกความมันครับ ช่อง YouTube เหยี่ยวด๊ำมวยสยามครับกับพับยก77 @TAKYOK77 ปุ๋ยตรานกปากห่างครับ วันนี้ตากล้องครับ นี่ตากล้องนี่ทางเพชรพยัคฆ์ ทอหามฤทธิ์ยิมครับรวมบันทึกความมันคู่ มวยหญิงครับถือว่าเป็นคู่เอกค่ำคืนนี้แหละครับ 6 มกราคม 2566 ครับเวทีมวยชั่วคราว บ้านโพตำบลโพอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครับโดยโปรโมเตอร์ช่างอ้วนโนนคูนครับ นี่ครับมาเปิดเกมเลยครับทางด้านของอัญมณีครับ แดงนี่หยกธิดาครับน้ำเงินนี่อัญมณี จากทีเด็ดสายธนูครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ วันนี้มีผู้ช่วยโปรโมเตอร์ จากทีมงานช.5 พยัคฆ์ครับนี่มาให้กำลังใจมาลุ้นครับ กำนันลือ101กำนันลืออาจสามารถครับถือว่าเป็น ผู้ช่วยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่เลยครับ วันนี้ก็มาดูครับอ้าวนี่ครับโอ้ยหักเทเลยครับ อัญมณี ยกแรกครับ แดงนี่หยกธิดาครับน้ำเงินนี่อัญมณีครับ คู่นี้ครับ 3,000 ครับ โอ้ดูกันแข็งแรงครับ หมดยกที่หนึ่งครับอ้าวจาด่วนเชิญครับ
ก็ แจ้งไปทางฝั่งของกุมารดำครับทางเพชรแทนคุณวางและ3,000อยู่ในคู่ที่6ก็รับทราบตามนี้ แล้วก็คู่ต่อไปครับคู่ต่อไป
คู่สาม คู่สี่เป็นกุมารดำ เพชรแทนคุณ
คู่ต่อไปกุมารดำกับเพชรแทนคุณให้กุมารดำเก็บมาที่ 3,000 นะครับเก็บมาที่ 3,000 แล้วก็จะไปชายล่ากับเพชรเมืองเดชคู่ที่5 ส่วนคู่ ตามนี้ก่อนนะครับตามนี้ก่อน
ก็ วันนี้ขอบคุณอาจารย์แอดสันติชัยครับ ประเดิมปีกระต่ายทอง นี่อาจารย์แอดครับฝากโปรโมเตอร์ ต้องการเวทีสังกะสีครับ ติดต่อได้ที่อาจารย์แอดสันติชัยครับ เบอร์โทรยังเป็นเบอร์เก่าครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ 094 523แนวบ่เห็นเนาะ ยกสองครับ แรงหยกธิดา เถาวัลย์ พันไม้ครับ ส่วนน้ำเงินนี่อัญมณีสิทธิ์บ่อน้ำยกที่สองครับ นี่ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามรวมบันทึกความมันครับ โดยมีพักยก77ร่วมสนับสนุนครับ มาดูยกที่สองครับ วันนี้3,000ครับน้ำยืนอุบลราชธานีแดงครับส่วนน้ำเงินนี่จาก เทศบาลตำบลพยุงศรีสะเกษครับโอ้แข่งมาแล้วครับอัญมณีครับ วันนี้ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องครับก่อนที่จะเจอศึกใหญ่ในวันที่13นะครับ13 มกราคมนี้จะไปเจอกับเพชร พรพันธ์พอเมืองเพชรครับ เอามาดูไฟนี้ครับเจอหยกธิดาครับ อัญมณี เที่ยวนี้นี่ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่จาติกอุบลนะครับ ทางด้านของหยกธิดาครับ หยกธิดาสิทธิ์หยกขาว วันนี้มาใช้สีเสื้อเถาวัลย์พันไม้ครับ ยกที่สองครับ มาดูครับ ดูครับ มาพยายามใช้ศอกครับหยกธิดามาดูครับ โอ้ไม่ปิดไม่บังนี่มีสิทธิ์แหกครับอัญมณีแกมีศอกครับ นี่ลูกศิษย์ของคุณดุยครับลูกศิษย์ช่างผาครับ ท่านธนวัฒน์อภัยศิลาให้การสนับสนุนเลยครับในยกแอด อ้าวในยกที่สองดูวางแข้งโอ้ย โอ้โห ปิวตามแข้งครับ เอา แพทย์สนาม ชูมือครับชูมือครับชู